안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับชนะอิชนิดา PCS อีกแล้วค่ะ หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า V-SWAG นั่นแหละ คนเดียวกันนะคะ โอเคทุกคนวันนี้อ่ะเราจะมาทำคลิปที่ ดูมีสาระสำหรับด้อมเรามากๆนะคะ ก็คือ ว่าด้วยหัวข้อของ Premium Photo ของวงบังทันนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบ มีประเด็นมากๆตลอด เพราะว่ามันจะมีของแท้กับไม่แท้ มันควรจะดูยังไง และของแท้กับไม่แท้มันต่างกันแบบไหนอะไรยังไง ซื้อราคาแพงมากแต่สรุปได้มาเป็นของปลอมเฉยเลย แล้วก็ คือถ้าใครที่แบบเป็นอาร์มี่แล้วชื่นชอบในพรีเมียมอะจริงๆอาร์มี่ทุกคนก็ชอบ Premium Photo ถูกปะ คือมันเข้าแล้วออกไม่ได้ คือแบบแทบได้ว่าแบบมีคอนครั้งเนี้ย บางท่านก็จะปล่อยพรีเมียมเกี่ยวกับคอนนั้นเป็นเซตเลยอะก็คือแบบมันจะมีเป็นเซตทุกเซตทุกคอน ทุกคนก็อยากได้อยากซื้ออยากเก็บใช่ไหม และมันก็จะต้องเจอประเภทที่แบบ ของปลอมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้ว่าจะดูยังไง ซึ่ง วันนี้แพทก็จะมาโชว์ของแพทให้ดู และสิ่งที่แพทจะพูดให้ทุกคนฟัง อาจจะไม่ใช่ 100% ที่ถูกต้องทั้งหมด แต่ว่าแพทจะพูดในสิ่งที่แพทเจอ และจะมาเล่าให้ฟังว่าแท้กับไม่แท้ที่แพทเจอมันเป็นอะไรยังไงประมาณไหน เพื่อที่ทุกคนจะเอาไปเป็นแนวทางในการจะซื้อนะคะ คือมันมีประเด็นมากๆ เยอะมากๆ เพราะว่าแบบบางร้านก็ กดของแท้ให้ก็คือได้ของแท้เลย แต่แบบบางคนที่เขาซื้อในราคาที่แพงมากกว่าเดิม ราคาอัพด้วย แล้วไปโดนโกงเอาหน้าคอนพอหน้าคอนเนี่ย มันจะมีแบบเยอะมากที่เขาขายแล้วของมันดูเหมือนของจากค่ายจริงๆมากทั้งที่แบบเชี่ยเป็นของปลอมเฉยเลย แล้วราคาก็บางทีแอบแพงกว่าราคาจากสังกัดด้วยนะ คือแบบย้อนแย้งมาก อย่างแพทน่ะโดนหลอกบ่อยมากที่หน้าคอนนะคะ วันนี้จะมาบอกทุกคนในเรื่องพรีเมียมแล้วกันว่า แพทโดนอะไรมาบ้างนะคะ และก็จะจับสังเกตได้อย่างไรบ้างคะ ไม่ได้จะโจมตีใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้เราไม่ได้โจมตีแต่ว่าเราจะแค่เล่าแค่แชร์ให้ฟังเฉยๆว่ามันอะไรประมาณไหนยังไง ก็พรีเมียมที่แพทมี Premium Photo ของบังทันทั้งหมด 15 ชิ้น มีไม่แท้ 7 ชิ้น แล้วก็มีแท้ 7 ชิ้น อีกอันนึงยังสรุปไม่ได้ เพราะว่าตอนที่ซื้อชิ้นนั้นเนี่ย แพทเพิ่งติ่งบังทัน แล้วแพทไม่รู้ด้วยว่า Premium Photo คืออะไร แต่รู้ว่าวีหล่อมากเลยซื้อมา โอเค เอาของแท้ก่อน เซตเนี้ยเป็นเซตที่แพทคิดว่ามันน่าจะเป็นของแท้ แล้วก็ร้านที่แพทซื้อและตามหาเนี่ยเป็นร้านที่แพทค่อนข้างจะไว้ใจนะ ก็เลยมั่นใจว่ามันน่าจะมีความแท้แน่ๆแหละ แล้วก็ จับสังเกตดูนะคะมันเนี้ยบมันเนี้ยบแปลกๆอ่ะมันเนี้ยบมากๆแบบ ให้ความรู้สึกที่แบบโคตรเนี้ยบอะทุกคนแล้วก็ Premium Photo เนี่ย ที่แพทได้มาราคาไม่เท่ากันนะคะเท่ากันเนี่ยจะเป็นเซตฮยองไลน์คือ850ต่ออัน ก็คือราคาเท่ากันแต่พอเป็นมักเน่ไลน์แพท ก็อย่างที่รู้มักเน่ไลน์เนี่ยโคตรแพงเลยนะคะแพทก็ได้มาในราคา up บ้างอย่างเช่นจองกุ๊กอาจจะได้มาอันละ1,200วีอาจจะได้มา1,100อะไรแบบนี้นะคะก็คือที่ถืออยู่ในมือ7อันเนี้ยประมาณ 8,000 บาทได้นะคะเพราะว่าแพทเจอราคา up อะค่ะแพทไม่ได้เจอราคาที่เป็น original เลยอะ เท่าที่แพทสังเกตนะคะโอเคอิงจากอันนี้นะคะมันเป็นอะไรที่แข็งมาก แข็งมากจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นสิ่งที่จับสังเกตได้ง่ายสุดเลยก็คือ ด้านหลังเนี่ยมันเหลือง มันมีความเหลือง มันไม่ครีมเท่าไหร่มันออกเหลืองเลยอะมันไม่ขาวด้วยนะทุกคนคือมันเหลืองมันไม่ขาวมันไม่ค่อยครีมเท่าไหร่แล้วก็ เอาถ้าจับสังเกตนะมุมสี่มุมที่เขาแต้มไว้ด้วยเหล็กแบบเนี้ยไม่รู้เหล็กไหมคือเป็นมุมอะนะ งานของแท้เนี่ยจะเนี้ยบแบบ โอเคอยู่มุมเป๊ะๆเนี้ยบมากไม่มีการหมิ่นไม่มีการมายึกยือไม่มีการมาแบบขอฉันเอนตรงนี้หน่อยขอฉันเอนตรงนั้นหน่อยคือแบบมันจะมีความแบบตั้งฉากเป๊ะ90องศามากๆแล้วก็จะเนี้ยบมากๆในตรงมุมซึ่งของแท้มุมไม่ซึ่งของไม่แท้มุมมันไม่ค่อยเนี้ยบ แท้มุมจะเนี้ยบไม่แท้มุมไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แล้วก็ อายุของ Premium Photo เซตพ่อหนุ่มดอกไม้ของบางทันที่แพทซื้อมาเนี่ย ประมาณปีกว่าแล้วนะคะประมาณปีกว่าแล้ว น่าจะปีกว่าแล้วเนาะ หรือ2ปีปีกว่าละกัน แพทรู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็น เหล็กๆที่มุมของมันนะคะสนิมมันขึ้นยากมากแพทไม่รู้เหมือนกันทั้งที่แพทอะใส่รวมกับของ fan-made กับของไม่แท้แพทใส่รวมกันชั้นเดียวแต่ของ fan-made อะ ที่ไม่แท้อะสนิมมันขึ้นเร็วมากทั้งที่แพทซื้อมาที่หลังของแท้อีก ของแท้เนี่ยสนิมนางขึ้นยากมากหรือบางอันเนี่ยแทบไม่ขึ้นเลยแต่ถามว่ามีไหมก็มีนิดนึงแต่ถ้าไม่สังเกตมันก็ไม่เห็นนะทุกคนเนี่ยอย่างอันเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะทุกคนขอบมันแบบเป๊ะเป๊ะในเป๊ะไม่มีการมาแบบ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือเขาสกรีนอะไรมาเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยไม่มีมาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไอตัวโลโก้อันนี้นะคะจะเป็นโฮโลแกรมซึ่งจะบอกว่าไอของไม่แท้อะมันก็โฮโลแกรมเหมือนกันซึ่งแพทก็จับสังเกตจากจุดนี้ยากมากๆเลย ถ้าให้สังเกตนะคะ อุ้ย เขาติดสติกเกอร์อ่ะเขาติดไม่เหมือนกันเลยอ่ะบางอันก็ติดเอนบางอันก็ติดไม่เอนอ่ะคือแบบแพทเลยวัดอะไรกับสิ่งนี้ไม่ได้อ่ะค่ะทุกคน แต่ที่วัดได้เลยจริงๆคือของแท้ด้านหลังมันเหลืองแล้วขอบมันสนิมเกิดขึ้นยากมากและขอบมันก็เป๊ะมากแล้วภาพอ่ะภาพมันจะดู smooth ค่ะทุกคนภาพมันจะดู smooth กว่าของไม่แท้ อันนี้คือที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะเรามาดูของไม่แท้กัน ก็คือแท้ไม่แท้เรามาดูของไม่แท้กันของไม่แท้หรือ fan-made เนี่ย แพทซื้อมาทีหลังเซ็ตของแท้อีกนะแต่ว่าตัวน้องพรีเมียมเนี่ยมันมีอาการที่เรียกว่า ขอบมันขึ้นสนิมอะค่ะทุกคน อันนี้จริงจังมากนะมันขึ้นสนิมแล้วแพทเก็บไว้ในชั้นเดียวกันคือแพทเก็บของ fan-made กับของแท้ไว้ในชั้นเดียวกันด้วยนะ แต่ของไม่แท้อะมันขึ้นสนิมทุกคนอันนี้อะดูขอบนะ ทุกคนเห็นสีดำไหม ถ้าแพทใช้ปากเป่าอะฝุ่นก็จะฟุ้งออกมาแบบเป็นฝุ่นจากสนิม เนี่ย มีสนิม you see ปะ you see ปะคือแบบเห็นไหมทุกคนเนี่ยสนิมแบบสนิม สนิมจริงๆอันนี้เป็นเซตของไม่แท้ แล้วก็ขอบมันดู ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่มันดูไม่เป๊ะเหมือนกับว่า เป็นแค่ขอบก็ใส่ขอบไปให้มีขอบก็พอนะแล้วก็ด้านหลังแพทรู้สึกว่ามันแอบขาวกว่าของแท้อันนี้บอกตรงๆว่า อันนี้แท้นะทุกคนฝั่งนี้แท้ฝั่งนี้ไม่แท้ฝั่งแท้เนี่ย ดูเหลืองฝั่งไม่แท้เนี่ยแอบขาวกว่าน้องดูขาวกว่านะของไม่แท้แล้วถ้าทุกคนเทียบกันอีกรอบนะคะ อันนี้ไม่แท้อันนี้แท้ โอเคนะ ทุกคนจะรู้สึกว่าเหมือนมันเท่ากันมากๆแต่ถ้าทุกคนเอามันมาซ้อนกันทุกคนจะรู้ว่าของไม่แท้แอบใหญ่กว่านิดนึงใช้คำว่านิดเดียว ใหญ่กว่านะที่นี้คือ ไอความสูงความยาวของของแท้มันสูงกว่าเท่านี้ สูงกว่าเท่านี้ เนี่ยมันสูงกว่าแค่ตีดเดียว อ่ะแท้อยู่ล่างไม่แท้อยู่บนแล้วมัน เอาง่ายๆคือสรุปเลยนะไอของไม่แท้อะ มันแอบสั้นกว่าและความสี่เหลี่ยมของมันยังไม่ใหญ่เท่าสี่เหลี่ยมของแท้นะอันนี้คือขนาดของมัน เนี่ย มันแบบ คือแพทก็ไม่รู้จะพูดยังไงแพทก็กลัวเหมือนกันว่าแบบ หรือที่ของแพทถืออยู่อะแม้ไม่มีอะไรแท้สักอันเลยแพทก็กลัวแพทโดนหลอกนะแต่ถ้าเป็นเซ็ตพ่อหนุ่มดอกไม้อะแพทอะมั่นใจว่ามันแท้ เพราะว่าแพทเอามาเทียบกับของไม่แท้แล้วแพทก็รู้สึกได้ถึงความต่างจริงๆนะคะทุกคน สรุปเลยคือของแท้ขอบจะ เป๊ะมากทำมุมได้เป๊ะถูกคำนวณมาเป๊ะแล้วรูป smooth กว่าแล้วด้านหลังก็จะมีความเหลืองกว่าแล้วก็ ขนาดของ Premium Photo เนี่ยจะมีความสูง และก็ความกว้างของตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยดูกว้างกว่าและยาวกว่าของไม่แท้นิดเดียว เสียงสูงเลยนะ มันนิดเดียวจริงๆ ส่วนของไม่แท้น้องมุมเนี่ยขึ้นสนิมง่าย ขึ้นสนิมง่ายจริงๆ ไม่ว่าดิฉันจะหยิบมากี่อัน จะพบสนิมทุกอันเลย member คนไหนก็แอบมีสนิมกันหมดในของไม่แท้นะ ภาพสวยไหมจะบอกว่าภาพสวยนะ แต่อาจจะยังไม่ได้smooth ขนาดนั้น แต่แม่งสวยแหละ ยอมรับว่ามันสวยและมันเนียนนะคะ แล้วก็ข้างหลังน้องดูขาวกว่า เหมือนไปฉีดกลูต้ามาในด้านหลัง ขาวกว่านิดๆหน่อยๆ แล้วก็ มุมน้องไม่เป๊ะเลย เหมือนน้องแค่วางมุมเพื่อเป็นพิธีเฉยๆ ส่วนความกว้างความใหญ่เนี่ย น้องสี่เหลี่ยมของน้องเขาดูสั้นกว่าของแท้ แล้วก็สี่เหลี่ยมของน้องเนี่ยไม่ได้กว้างเท่าของแท้ ซึ่งห่างกันนิดเดียวค่ะทุกคนนิดเดียวค่ะนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆ ถ้าทุกคนไม่สังเกตก็ไม่รู้นะคะ จริงๆ แต่แพทจะสุ่มหยิบมาสักอัน แพทจะค้นพบว่ามันจะมีร่องรอยของสนิมอย่างเช่นของคุณ RM นี่ทุกคนเห็นด้านหลังไหม สนิม1สนิม2โหชินจ้าสนิม สนิม3และก็สนิมอันที่4นั่นแหละทุกคนมันก็ประมาณนี้ที่แพทจะมาให้ดู ส่วนของน้องวีอันนี้คือ แพทซื้อมาตอนที่แพทเพิ่งติ่งบังทัน แล้วแพทไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าสรุปมันแท้หรือไม่แท้ แต่แพทได้มาในราคา600กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่ รู้สึกว่าจะแพงกว่า original ไปนิดนึงนะคะ ถึงมันไม่แท้แพทก็เก็บไว้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นของที่เป็น main ตัวเองเราไม่สามารถทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนแบบว่า ราคาพรีเมียมของจริง แต่ละร้านมันก็ไม่เท่ากัน บางร้านก็ up แพง บางร้านก็ไม่แพงเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าทุกคนมีกำลังจะซื้อและอยากได้ของแท้แนะนำว่าให้ซื้อของแท้ไปนะคะ หนึ่งคือมันถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ แล้วมันก็เป็นการสนับสนุนโอปป้าของเราโดยตรง ถึงแม้ว่าเขาจะรวยมากๆ แต่เราก็แบบก็อยากสนับสนุนก็ซื้อไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สิ่งที่ได้มาแพทรู้สึกว่าคุณภาพมันทน มันดูเนี้ยบกว่าในหลาย ๆ เรื่องมันก็คือ ดูเนี้ยบจริง ๆ นะ แต่ถ้าทุกคน ไม่ได้มีงบหรือ budget เยอะขนาดนั้นว่าฉันจะต้อง ซื้อของแท้แต่ฉันงบไม่ถึงอะ่ะ คือจริงๆ ร้านดีๆ มันก็มีนะคะ อย่างเช่นร้านที่เขาแบบว่า ขาย Premium Photo แต่เขา เป็นร้านที่จริงใจกับลูกค้ามาก เขาก็จะเขียนไว้เลยว่า Premium Photo เป็น fan-made นะคะ fan-made ก็คือไม่ใช่สินค้าที่มาจากค่ายค่ะ ก็คือแบบทำขึ้นเฉยๆ แบบเป็น fan-made ไม่ใช่ของแท้ แต่ว่า ร้านเขาบริสุทธิ์ใจบอกว่าเป็น fan-made และราคาที่เขาขายมันเป็นราคา fan-made จริงๆอะอย่างเช่น อันนี้นะคะ fan-made ค่ะ ราคาที่ขายขายแค่200อะไรเงี้ย โอเค มันก็เป็น fan-made ที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ แต่ถามว่ามันถูกลิขสิทธิ์ไหม มันก็ไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์อะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ใช้จิตวิญญาณในการ แบบไม่ใช่จิตวิญญาณสิ ลองพิจารณาเอาว่าควรจะซื้อหรืออะไรยังไงลองเอานะคะ แต่ไอสิ่งที่แพทรับไม่ได้ที่สุดคืออีหน้าคอนอะตัวดีเลยนะ คือแม่งขายแบบ ฉันไม่รู้หรอกต่างชาติขายหรือคนไทยขาย แต่มันจะมีคนประเภทที่แบบ ขายของแบบ fan-made แบบปลอมมากแล้วคือแบบ มันราคาแพงกว่าเดิมอะ เออถ้าเป็น fan-made แล้วราคามันไม่ได้แพงกว่า original มากมายนะ หรือแบบราคามันถูกอะโอเค กูจะไม่ว่าอะไรเลย แต่แบบไอ้พวกหน้าคอนอะมันมีบางประเภทที่ชอบเอาแบบ ของไม่แท้ไปขายในราคาที่แพง และ อาร์มี่โดนหลอกเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะแบบไอ้พัดหน้าใหญ่ ๆ ของโอปป้าเราอะคือแพทเห็นมี่ถือกันเต็มมากแต่แบบ บางร้านคือขายแพง ซึ่งมันคือการหลอกลวงผู้บริโภคมันไม่ดีอะค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาเอาว่า แบบควรจะทำอะไรอะไรแบบไหนก็ลองพิจารณาเอานะคะทุกคน แล้วก็เราหวังว่าถ้าใครที่อยากได้จริงๆ เราขอให้ทุกคน ได้มันมาแล้วก็ไม่โดนหลอกนะคะ ทุกคน ในกรณีน้องพรีเมียมที่เป็น fan-made ที่แพทซื้อมาเนี่ยแพทสมยอมนะคะ แพทสมยอมเนอะส่วนไอ ของแท้ที่เกือบหมื่นใน7อันเนี้ยแพทก็สมยอมนะคะ เพราะฉะนั้น โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวอื่นบ้างก็เดี๋ยวจะลองทำนะคะ ไปแล้วค่ะ 안녕 หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะทุกคน See you.